ทักษิณฟุ้งบอกว่าเศรษฐกิจจะดีปีหกแปด นะดีด้วยการทำยังไงฮะเอาเงินมาแจก แจกไปรอบนึงแล้วนะฮะพอไม่รู้จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจยังไง รอบสองจะแจกอีกนะครับ แล้วก็จะทำบิตคอยบิตคอยเงินใครทราบไหมฮะอ่าเงินของประเทศฮะ ที่จะเอามาค้ำประกันบิตคอย แต่เวลาเจ๊งมาทักษิณไม่รับผิดชอบที่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของรัฐบาล นะ พ่อเลี้ยงนะครับสื่อมวลชนตั้งแบบนั้นนะครับปรากฏว่าคราวนี้หักกันดังโป๊ะ หลังจากที่ทักษิณชินวัตรนะฮะได้ประกาศที่จะทำบิตคอย
ต้อง ช่วยกัน ทำให้บ้านเมืองมันดี พี่น้องช่วยผมโดยการลงคะแนนให้พรรคเพื่อไทยบอกว่าจะเป็นอบจสจ หรือว่าเป็นสส ผมมีหน้าที่เนี่ยการแก้ปัญหาให้พี่น้องทำให้ชีวิตพี่น้องดีขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับ เหลือสี่สิบปีไปได้ เออ ก็ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอให้พี่น้อง มีความสุขในปีใหม่นี้ ทำร่างกายให้แข็งแรงเพราะปีหน้าเราทำงานหนักด้วยกันพี่น้องแก้ปัญหา โดยที่รัฐบาลสนับสนุนเราทำงานหนักไปรัฐบาลทำงานหนักปีหน้าเป็นปีที่เห็นแสงสว่างหมด ที่บอกว่าโอ้บ้านเมืองมันอยู่เป็นอย่างนี้มันจะเห็นแสงสว่างปีหน้าเป็นปีแสงสว่างของคนไทย ปีหกเก้าเป็นปีที่คนไทยเริ่มมีความรู้สึกว่า ประเทศกลับมาเหมือนเดิมแล้วมีสตางค์หาตังค์ง่ายขึ้นแล้ว แล้วปีเจ็ดสิบจะเริ่มมีเงินออมแล้วนะครับ ก็มันจะเกิดขึ้นแน่นอน ถ้าตราบใดที่ พี่น้องยังสนับสนุนพรรคเพื่อไทย และสนับสนุนผมในฐานะตำแหน่งสทรนะครับ
อบจเชียงใหม่บ้างครับ
อบจเชียงใหม่ก็ น่าจะ น่าจะชนะนะ ดูแล้วเพราะว่า เรา อย่างน้อยๆก็ คนเชียงใหม่คง คงจะ สนับสนุนเพราะผมกลับมาแล้วเนี่ยคงเชียงใหม่ก็คงคิดว่า มีคนใช้งานแล้ว
คุณพิธาขิงบอกว่าได้เจ็ดสส
ก็ เอ่อคราวหน้าเขาคงของเราน่าจะเป็นสิบสส
เขาบอกว่าคนหลายคนมองว่าคุณทักษิณเนี่ยกลับมาเชียงใหม่เหมือนมากอบกู้เอกราชกลับคืนเพื่อไทยเลย
ก็อยู่ที่พี่น้องชาวเชียงใหม่ ผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องชาวเชียงใหม่คงจะ คืนสสให้เรา คืนสสให้พรรคเพื่อไทย แล้วก็ ก็ให้นายกอบจเป็นอีกสมัยหนึ่ง
จาก
เพื่อทำงานให้เต็มที่
จาก
สวัสดีครับสินแสเข่งครับวันนี้จะผ่าดวงวิกฤตนะครับถึงอดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตร หลายคนถามกันมาเยอะมากว่า ในช่วงจังหวะปีที่เสริมดวงชะตาของคุณทักษิณนั้น ในดวงชะตาของคุณทักษิณนั้นจะทำอะไรบ้างในปีที่เสริมดวงชะตา สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ อยู่ที่พฤติกรรมการกระทำของตนเอง ในดวงชะตานั้น มักจะเบียดเบียนตัวเองให้เดือดเนื้อร้อนใจสร้างเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องก่อให้เกิดความวิตกกังวลเกิดขึ้นสร้างความเป็นศัตรูก่อให้เกิดความแตกแยกสร้างความขัดแย้งก่อให้เกิดความไม่ไว้วางใจ ประกอบกับในดวงชะตานั้นมีดวงชะตาที่แตกแยกพลัดพรากต้องพลัดพรากจากถิ่นฐานบ้านเกิดของตนเองนั้นไปอยู่ในต่างถิ่น แต่ช่วงจังหวะที่เข้ามานั้นถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดี ถือฤกษ์ยามที่เป็นมงคล สามารถที่จะอยู่ได้โดยตลอดและสามารถที่จะสร้างอำนาจบารมีของตนเองนั้นให้เกิดขึ้นใหม่ครั้งหนึ่ง ในขณะเดียวกันนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ถือว่าเป็นปีปะทะต่อดวงชะตาของนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ก็คือบุตรสาวของคุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นปีที่จะก่อให้เกิดความเป็นศัตรูสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นเบียดเบียนให้เดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นต้นไป และที่สำคัญที่สุดก็คือต้องระวังในเรื่องของคดีความในดวงชะตาของบุตรสาวนั้นก็ไม่ต่างจากบิดาก็คือในดวงชะตาต้องมีดวงพลัดพรากจากถิ่นฐานบ้านเกิดของตนเองไปอยู่ในต่างถิ่นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นต้องวัดดวงกันแล้วล่ะครับว่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ระหว่างประชาชนคนไทยกับดวงชะตาของ ตระกูลชินวัตรนั้นใครจะอยู่หรือใครจะไป และถ้าหากว่าในดวงชะตานั้นสามารถที่จะเอาชนะ ประชาชนคนไทยได้ เชื่อแน่นอนว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ประเทศไทยไม่รอดอย่างแน่นอน
สิบสี่ ธันวาคม สิ่งที่คุณทักษิณพูดที่เชียงใหม่นั้นมันจะมีผลแรงกระเพื่อมต่อการเมืองต่อความรู้สึกประชาชน มากมายหลายด้านเพราะว่าภาษาลีลาท่าทางที่คุณทักษิณใช้ เมื่อวานนี้บนเวทีนั้นค่อนข้างที่จะน่าผิดหวัง น่าผิดหวังตรงที่ว่าต่ำกว่ามาตรฐานที่ ผู้อาวุโสผู้ที่อยู่ในแวดวงนี้ น่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับ ถ้าเราถามว่าคุณทักษิณกลับมาครั้งนี้ เป็นคนที่จะมาสร้างสมานฉันท์ในประเทศ หรือเป็นคนที่ทำให้เกิดความแตกแยกมากขึ้น เมื่อวานนี้น่าจะเป็นจุดพิสูจน์ข้อหนึ่งว่าคุณทักษิณไม่ได้ต้องการ ที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยกลับมาสู่ภาวะที่ มีความ <coughs> สมานฉันท์ สามารถจะอยู่ร่วมกันได้โดยความเห็นต่างกันก็แลกเปลี่ยนกันอย่าง ประเทศที่มี วัฒนธรรม ที่พัฒนาแล้ว ไม่ใช้สับแสงการเหยียดคนอื่น การเหยียบย่ำคนอื่น หรือการวางตัวเองสูงกว่าคนอื่น หรือมองว่าคนเห็นต่างนั้นเป็นกลุ่มคนที่ไม่พึงปรารถนา สับแสงหลายด้านครับ
คือบางคน
ที่ทำให้เห็นว่าคุณทักษิณยโส และก็โอหัง และก็มีความอาฆาตมาตร้าย อย่าง ไม่ใช่มาตรฐานปกติเลย คุณทักษิณบอกว่าคนรุ่นใหม่ทำงานไม่เป็นขี้โม้ แต่ที่แปลกคือในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ย ประชาชนเลือกพรรคก้าวไกล มาเป็นอันดับหนึ่ง พรรคเพื่อไทยอันดับสอง ทั้งทั้งที่พรรคเพื่อไทย ต่อยอดมาจากพรรค ไทยรักไทยพลังประชาชนเนี่ยมาเป็นที่หนึ่งตลอดเวลา วันดีคืนดี สิ่งที่ปรากฏนั้นทำให้คุณทักษิณตกใจพอสมควรซึ่งคุณทักษิณก็ยอมรับ ในการ พูดจาจากต่างประเทศหลังจากผลเลือกตั้งออกมาเมื่อพฤษภาปีที่แล้ว ว่าพรรคเพื่อไทยต้องปรับตัวครั้งสำคัญ เพราะว่าพรรค ก้าวไกลในขณะนั้นเนี่ยเป็นพรรครุ่นใหม่รู้จักใช้ marketing โซเชียลมีเดีย ของเราคือพรรคเพื่อไทยเองนั้นต้องเอาคนรุ่นใหม่ออกมาแล้วนะคนรุ่นเก่าถอยออกมาได้แล้วถ้าจำได้ ใครที่ฟังติดตามคุณทักษิณจะรู้ว่า วันหนึ่งแกพูดอย่างอีกวันหนึ่งแกก็จะพูดอีกอย่าง ตอนนั้นแกบอกว่าแกจะถอยแล้วคนแก่ทั้งหลายคนจะถอยและสร้างคนรุ่นใหม่มาเพื่อจะแข่งขันกันกับพรรคก้าวไกลในขณะนั้น แล้วก็อ้างว่าพรรคก้าวไกลนั้นเขาเก่งทางด้านการตลาด แต่วันนี้คุณทักษิณพูดถึงก้าวไกลหรือพรรคประชาชนในแง่ที่เหยียดเขาเลยครับ บอกว่าทำได้แต่เป็นเรื่องปรับสถานะความเท่าเทียมแต่เราพรรคเพื่อไทยคือความเท่าเทียมทางโอกาส แล้วพยายามจะพูดเนี่ยพยายามที่จะ ให้เห็นว่าพรรค ประชาชนนั้นเป็นพรรค สุดขั้วไปอีกด้านหนึ่ง ให้เลือกเขา แล้วก็ย้ำกับคนเชียงใหม่เมื่อวาน ใช้ทักษิณกับลูกสาวพอแล้วไม่ต้องใช้คนอื่น <laughs> การเมืองแบบนี้คือการเมืองที่กลับเข้าสู่การเมืองน้ำเน่าแบบเดิมว่าเอาตัวบุคคลเป็นหลัก คุณทักษิณอายุเจ็ดอายุเจ็ดสิบห้าแล้วเมื่อเมื่อคืนนี้บอกเองบนเวทีว่าอีกหกเดือนก็จะเจ็ดสิบหกเนี่ย คุณทักษิณลืมไปว่ามนุษย์เรามันไม่ได้อยู่ไป เป็นอมตะตลอดไปนะครับ อำนาจมีเข้ามีออก แต่สัจธรรมข้อหนึ่งคือไม่ว่าคุณจะยิ่งใหญ่แค่ไหน คุณก็ต้องจากโลกนี้ไป และอายุขัยนั่นแหละครับจะเป็นตัวกำหนดว่าสิ่งที่คุณทักษิณพูดวันนี้คือการพูดอหังกาเกินเหตุที่จะ ทำให้ คุณแพทองธารลำบากมากขึ้นอีก เพราะว่าพอไปสร้างศัตรูใครที่อยู่คนละข้างกับคุณทักษิณ ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยนะครับทักษิณนะครับมันต่างกันตรงนี้ระหว่างคำว่าทักษิณชินวัตรกับเพื่อไทย เพื่อไทยนั้นเป็นเพียงเครื่องมือของทักษิณนะครับ ทั้งหมดที่ทักษิณพูดนี่คือข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามี ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยเป็นกลไกอย่างเดียวเหมือนกับพรรคภูมิใจไทยก็เป็นกลไกของคุณทักษิณที่จะยังดำรงไว้ซึ่งอยู่ในอำนาจหน้าที่ คุณทักษิณมองตัวเองและมองลูกสาวส่งต่อให้ลูกสาว พรรคเพื่อไทยคือ เครื่องมือและผู้ที่ คุณทักษิณสั่งได้เท่านั้นเอง
ปรากฏว่า TDRI ชี้แนวคิดทักษิณใช้บิตคอยน์ ใช้พื้นที่ภูเก็ตเป็น sandbox นะครับใช้โมเดลประเทศไทยเอลซัลวาดอร์ซึ่งอาจจะไม่ได้ผลในระยะยาวเนื่องจากราคาเหรียญนั้นก็เกิดการผันผวน ส่วนการออกบอนด์ หนุนใช้เงินดิจิทัลนะฮะเชื่อแบงก์ชาติไม่เห็นด้วยเพราะทำให้เกิดความสับสนในการใช้เงินภายในประเทศ นะครับจากกรณีที่ทักษิณนะก็ออกมาทำการเคลื่อนไหว นะครับและมอบหมายให้กระทรวงการคลังดำเนินการเรื่องของบิตคอยน์สั่งการเป็นทางการเลยนะฮะแล้วก็ ไม่ใช่ sandbox เช่นภูเก็ตใช้บิตคอยน์เพื่อ ให้คนถือบิตคอยน์มาใช้เงิน <coughs> นะครับรวมทั้งเหรียญที่มี ทรัพย์สินค้ำประกัน มีบอนด์ของรัฐบาลค้ำประกันเพื่อทำให้มีเงินไหลเวียนทางเศรษฐกิจ นะนาย ณฤฤทธิ์นะครับ ศิ สรยบุตรนักวิชาการอาวุโสสถาบันวิจัย พัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI ก็ระบุว่าแนวคิดเรื่องการนำบิตคอยน์มาใช้ นะฮะโดยทั่วไปนั้นมีบางประเทศที่ใช้ชื่อในบิตคอยน์มากๆก็คือประเทศ เอลซัลวาดอร์ซึ่งเป็นประเทศแรกที่ กำเนิดสามารถนำมาชำระเงินได้ตามกฎหมายแต่ ไม่ประสบความสำเร็จมากนัก แม้รัฐบาลจะแจกเงินเพื่อดึงเงินเข้ากระเป๋าดิจิทัลแต่พบว่ามีคนใช้จริงไม่มากนักและคนที่ใช้ แค่ถอนเงินที่ได้ฟรีไปแล้วก็เลิกใช้กันนะครับเช่นเดียวกับ กรณีของบิตคอยน์ในอดีตที่ผันผวน และมีช่วงขาลงยาวๆช่วงหนึ่งทำให้ร้านค้าเริ่มไม่ยอมรับ บิตคอยน์ เพราะว่าเข้าสู่สภาวะที่ขาดทุน นะครับเครื่องจักรทางเศรษฐกิจของประเทศไทยในปีหน้า นะฮะทำงานได้ดีพอประมาณคือไม่ดีเลิศแต่ช่วยประคองเศรษฐกิจ เติบโตของประเทศ อธิบายเพิ่มคือการเติบโตทางเศรษฐกิจในภาพรวม ถ้า จี ดี พี โตได้ สามเปอร์เซ็นต์ ถือถือว่าดีมากแต่ถ้าเกิน สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีสุดนะส่วนปีหน้าถ้าโตราวๆ สองจุดสี่ ถึง สองจุดแปด ถือว่า เป็นดีระดับกลางๆนะครับพอประคองตัวเองเพื่อที่จะเอารอดไปได้ ส่วนทักษิณก็โม้เรื่องเศรษฐกิจนะบอกว่าโอ้ยเศรษฐกิจจะดีประชาชนต้องมาร่วมกัน กับรัฐบาล หนักทำงานอย่างหนัก ทักษิณยังด่าคณะรัฐประหารอย่างคณะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับว่าเฮงซวย ห่วยแตกหลังจากที่ยึดอำนาจตัวเองนะ ตั้งแต่สนธิบุญยรัตน์กดินเป็นต้นมานะฮะไม่ได้เรื่องไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นได้ ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ ตั้งแต่ยุคทักษิณจนถึงปัจจุบัน เศรษฐกิจไม่ได้ดีขึ้น นะล่าสุด รัฐบาลของเพื่อไทย เป็นผู้บริหารประเทศตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐาทวีสิน ไม่ว่าจะเป็นอุ๊งอิ๊งลูกของทักษิณเกือบสองปีละ ขึ้นปีใหม่ละ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเศรษฐกิจยังคงตกต่ำ ธนาคารไทยพาณิชย์ก็ประกาศเตือนนะฮะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สภาวะเศรษฐกิจจะตกต่ำอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่เราเห็นสองประการ คือหนึ่งเรื่องการแจกเงินสองเรื่องทำบิตคอยน์ มันสะท้อนให้เห็นอะไร หมดปัญญาแล้ว หมดปัญญาจริงๆแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรก็จะแจกเงิน แจกไปรอบหนึ่งแล้ว <coughs> ทำโพลมาคนชอบพอ จะขึ้นแวตประชาชนไม่ยอม รอบนี้มกราคม นะฮะมีมติรัฐมนตรีออกมาเรียบร้อยก็จะขึ้น จะแจก นะ จะแจกเงินอีก คนอายุหกสิบปีขึ้นไป ซึ่งการแจกลักษณะดังกล่าวมีความผิดตามกฎหมายนะครับผมเรียนย้ำในย้ำหลายรอบแล้ว เรื่องการแจกเงินไม่ว่าจะขัดต่อรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าจะขัดต่อพรบวินัยการเงินการคลัง ที่ผ่านมากฤษฎีกาได้เคยเตือนแล้วมันขัดต่อข้อกฎหมายแต่ เขาก็จะผ่าดงไฟอันนี้ก็ช่วยไม่ได้ นั่นก็คงจะเป็นปัจจัยสำคัญ นะครับที่กำลังเกิดขึ้นทักษิณฟุ้งบอกว่าเศรษฐกิจจะดีปีหกแปด นะดีด้วยการทำยังไงฮะเอาเงินมาแจก แจกไปรอบนึงแล้วนะฮะพอไม่รู้จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจยังไง รอบสองจะแจกอีกนะครับ แล้วก็จะทำบิตคอยน์บิตคอยน์เงินใครทราบไหมฮะอ่าเงินของประเทศฮะ ที่จะเอามาค้ำประกันบิตคอยน์ แต่เวลาเจ๊งมาทักษิณไม่รับผิดชอบที่ผ่านมาทักษิณชินวัตร เคยโดนคดีทุจริตคอร์รัปชันมานะครับและ รับสารภาพว่ากระทำการทุจริตคอร์รัปชันจริง และขอพระราชทานอภัยลดโทษ นะฮะพระเจ้าอยู่หัวอภัยลดโทษจากแปดปีเหลือหนึ่งปี ทักษิณก็ไม่ยอมติดคุกจนเป็นที่มาของการร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ทั่วโลกตอนนี้พูดกันอย่างมากเรื่องของทักษิณโกงและไปเป็นที่ปรึกษา นะครับ ของ อันวาอิบราฮิมนะฮะซึ่งอันวาเนี่ยคือมาเลเซียเนี่ยจะเป็นประธานอาเซียน นะครับเรื่องนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะ สภาวะ เป็นไปไม่ได้เลยผมใช้คำว่าเป็นไปไม่ได้เลยหลักคิดแนวคิดชุดความคิดของเขาเนี่ย จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น นะครับดีด้วยการแจกเงิน นะฮะแล้วคนก็ชอบคนชอบฮะเพราะมันชื่อว่าประชานิยมประชานิยมคือสุดท้ายผลที่ออกมา มันจะเหมือนอาร์เจนตินาฮะอาร์เจนตินาก็แจกแจกเสร็จไม่รู้ทำไงก็เอาทรัพย์สินไปขายซึ่งตอนนี้ก็เริ่มได้ยินแล้วนะฮะว่าจะมีการขายทรัพย์สินของรัฐ เพื่อที่จะ เอามาแจกกับประชาชนนะครับซึ่งมันจะดีในระยะแรกสุดท้ายประชาชนก็ต้องทุกข์หนัก เพราะนะสาธารณูปโภคไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าน้ำประปาถนนหนทาง นะสื่อของรัฐ ก็ต้องตกเป็นของนายทุนตอนนี้สังเกตไหมฮะ ไฟฟ้ากับถนนของไทย ตกเป็นของนายทุนเกือบทั้งหมดแล้วเพราะหลักคิด ที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ทักษิณคิดเพื่อไทยทำ นะครับและกำลังทำสิ่งที่เรียกว่าจนปัญญาจนกระดานเพราะไม่รู้จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจอย่างไร เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับคงทำให้คนไทยได้เห็นเชิงประจักษ์มากยิ่งขึ้นขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพองเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มีชัยทาดเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พีเลือดเนื้อแลกเอา ลบลบลบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะอยากเห็น
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกสารซ่านเซ็น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแต่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงแต่รงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน